เขาซื้อมาเป็นแจ็คกับโรสเด้อมื้อนี้เด้อ
<laughs> เราจะพาทุกคนมานอนโรงแรมบนเรือนะครับเนี่ยเป็นเรือ
เราจะพาแจ็คกับโรสมา ขึ้นเรือค่ะ เป็นเรือที่แม่น้ำย่างกุ้งที่ Myanmar นะคะ
อันนี้ชื่อว่าโรงแรม
เรือลำนี้เลย
Vintage Luxury Hotel มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
เยซูบา นี่ครับเขาจะมีรถเข็นให้ด้วย เฮ้ยดาว
อย่าเรียกฉันว่าดาว ให้เรียกฉันโรส
ต้องเรียก โรส
ว่าไงแจ็ค
<laughs> นี่แจ็คดอสัน
โรเซนพนัส
<laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมานอนโรงแรมบนเรือนะครับเนี่ยเป็นเรือยอชต์แบบนี้เลยเขาเรียกเป็นเรือครูซ
ใช่ค่ะ อยู่ที่ย่างกุ้ง Myanmar นะคะแล้วดู
เฮ้ยเนี่ยพระอาทิตย์ตก
วิวดีมาก
เฮ้ยครั้งแรกเลยนะแบบมานอนบนเรืออย่างนี้ที่สำคัญนะราคาไม่แพงเลย
เปิดประสบการณ์ค่ะ เออ
ประมาณ 1,200 บาท
1,200 บาท นอนได้2 คน
เดี๋ยวพาไปดูกัน
มิงกะลาบา
มิงกะลาบา เดี๋ยวเราเช็คอินก่อนห้องอะไร
202
202
เฮ้ยเขาจะเป็นแบบนี้นะ ดูแบบ
วินเทจวินเทจ
เออ
สไตล์วินเทจ เนี่ยให้ดูการตกแต่งก็เป็นวินเทจนะ สมชื่อโรงแรมมากเลย อันนี้ชื่อโรงแรม Vintage Luxury Yacht Hotel
Vintage Luxury Yacht Hotel เป็นแบบเรือยอชต์อะลูก
ใช่
เรือยอชต์ใหญ่
Yacht Hotel ตื่นเต้น เดี๋ยวไปดูห้องแล้วจะเป็นยังไง เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้โคลงนะ
เออ
นี่ขนาดเราอยู่บนเรือนะเนี่ย
คงวะ
ไม่โคลงนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน โอ้โหดาวมีความ luxury มากวันนี้
วันนี้เราจะพาทุกคนมานอนบนเรือยอชต์ที่ Myanmar ค่ะทุกคน อยู่ที่เมืองย่างกุ้งค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูห้องกันนะครับ ราคานะครับ คืนเท่าไหร่นะดาว
1,200 บาท
เฮ้ยไม่แพงเลยนะ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ความแบบโรงแรมแบบ luxury อ่ะ เฮ้ยนี่ไง เอาดาวเปิดเข้าไปเลย ห้องนี้แหละ
202
นี่ครับ พี่เขาเตรียมสนะมีรถเข็นกระเป๋ามาให้เลย เดี๋ยวพาไปดูห้องกัน
มาค่ะ
มาโอ
โอ้ยเสียบ
้ เสียบคีย์การ์ดตรงไหน <laughs> อ๋อ นั่นไง
อ๋อไม่ต้องเสียบ
อ๋อ ไม่ต้องเสียบ ไม่ต้องเสียบ <laughs> มาเดี๋ยวพาไปดูห้องกันเฮ้ย
อ๋อ Antique อุ้ยเขาดูแบบวินเทจมากเลยอะลูก
เนี่ย
พวกกล่องพวกอะไรเนี่ย
เฮ้ย อันนี้คือบอกทุกคนก่อนนะครับ อันนี้คือโรงแรมบนเรือยอช
ใช่ค่ะ
เนี่ยให้ดู เฮ้ยวิวแม่น้ำดาว เฮ้ยเดี๋ยวพาไปดูพาไปดู เฮ้ย นี่
โอ้ย
โอ้
เห็นพระอาทิตย์ตกด้วย
เฮ้ยสุดยอด นี่ เฮ้ยสวยมาก
คืนละ1,200ค่ะทุกคน
1,200เนี่ยวิวเนี่ย 1,200
คนละ600 บาทอ่ะ
โคตรดี ดูดิ อันนี้คือแม่น้ำย่างกุ้งนะครับเนี่ย ใหญ่มาก แล้วก็พระอาทิตย์ตกตรงนี้เลย เฮ้ยสวยมาก
ลมเย็นสบายมากเลยด้านนอก
เออคนก็สวยนะ
อี
นี
ผู้ใช้ฟินเวอร์
่
lip matte ค่ะ
<laughs> มาเดี๋ยวพาไปดูข้างในห้อง นี่ห้องเป็นแบบนี้เลย
ห้องเป็นแบบวินเทจนะคะเขาตกแต่งแบบวินเทจนะคะ
อันนี้ชื่อโรงแรมว่าวินเทจอะไรนะ
Yacht Hotel
Vintage Yacht Hotel Luxury เอ้ยไม่ใช่ Vintage Luxury Yacht Hotel
เป็นห้องแอร์นะคะทุกคน
นี่เห็นไหมมีแอร์
มีกองด้วยเหรอ
ไม่ใช่เป็นไฟนะ
อ๋อ
กองมาสั่นเบิร์ดเลย luxury ครับ
นี่ยัง
เจซูบา
กองกองด้วยนี่
นี่ มันเป็นถังไวน์
อ๋อ
เออเขาจำลองแบบถังไวน์
นี่ แล้วก็มีกาน้ำ
นี่ อันนี้พี่เขาบริการดีมากเลย
มีกาแดง
เจซูบา <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนห้องเลยดาว นี่
คุณน่ะประตูกับเป็นกระจกอุ้ยนี่
ไหน นี่
อุ้ยอันนี้อีหยัง ตู้เสื้อผ้า
ตู้ตู้ เฮ้ย สังเกตเลยครับเนี่ย
เฮ้ย
มีความแบบวินเทจ
เออ
เนี่ยเห็นไหม วัสดุในห้องต่างๆ เนี่ย การตกแต่งนะครับพี่ดาวลองเปิดไฟตรงนี้ นี่เห็นไหมเห็นไหมเปิด
แม้แต่ตู้ไอ้ตู้ทีวีก็วินเทจ
เปิดเปิดหน่อย เฮ้ย แล้วโทรศัพท์โคตรเท่ เอาดาวไปหมุนเลยตรงนั้น นี่เขาเปิดตรงนี้ นี่เขาเปิดตรงนี้ เออ เฮ้ย โทรศัพท์โคตรเท่
เออนี่
เฮ้ยใช้ได้จริงนะเนี่ย
บอก
ของจริงของจริง
เฮ็ดจังไหน
นี่ไงมันจะมีเบอร์อยู่นี่ไง เออ เฮ้ย ของจริงนะเนี่ย เดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อย่าไปหมุนเลน
เฮ้ย ของจริงนะเนี่ย เนี่ย
โทษจังไหน
อันนี้คือหูฟังได้เลย อันนี้ส่วนตรงนี้คือที่พูด เฮ้ย ของจริงว่ะ โคตรเท่ เออ
ห้องก็ดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย ราคาไม่แพงนะ 1,200 สองคนนี่ตกก็600
1,200 เบิ่งนาฬิกาคุณนะวินเทจมากแล้วมีบอกอุณหภูมิด้วย
นี่ เออ
เออ
โรงแรมชื่ออะไรนะ
Hotel Luxury Yacht เหรอ
เรา Luxury Yacht Hotel
ใช่ค่ะ
เออ อยู่ที่กรุงย่างกุ้งประเทศ Myanmar นะครับ
เราเห็นตรงนี้คือแม่น้ำย่างกุ้งนะคะทุกคนเนี่ยสวยมาก
เออเนี่ย เดี๋ยวให้ดูวิวซะก่อนวิว อันนี้วิวหน้าห้องพัก
ฉันกะว่าแต่อันกองโมเมนต์ปะนี่
<laughs> มันคือไฟนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมลองกดตรงนี้ลองกดตรงนี้
บอก
กดทีนึง เนี่ยเห็นไหม
เออฉันกะว่าแต่กอง
เออนี่นี่นี่มันเป็นไฟกองวสัน <laughs> โอ้ย
กอง นี่อีหยังนี่
นี่ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ตู้เซฟปะลุง
ลองเปิดที่มันมีปุ่มเปิดนะ อ๋อ เป็นไฟอะไรสักอย่างเร่งไฟเหรอ นี่ไง
บอก
นี่ไงมันมีปุ่มเร่งเปิดไฟเนี่ย เห็นไหม เออ แต่มันไม่ได้เสียบปลั๊ก เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไว้ก่อน ค่อยเล่น <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเล่น
หนูตื่นเต้นกับของอยู่นี่
เฮ้ย อันนี้ตู้เก็บไวน์แน่เลยเนี่ย
เหรอ
เออ เฮ้ย หรือตู้เย็น ตู้เย็นเปล่า
ตู้เย็นบอก
น่าจะเป็นตู้เย็นนะ เฮ้ย ตู้เย็นจริงด้วยดาว
ใครรู้บอกหน่อยมันคือตัวอะไร
ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็น
บอก
เออ นี่ไงมันมีปลั๊กเสียบอยู่ด้านหลังนี่ไง นี่ โอ้โหสองผัวเมียนี่ต้อง ตอนนี้แบบเฮ้ยลืมพาไปดูห้องน้ำ
เออ มาดูห้องน้ำ
เฮ้ยเป็นห้องที่แบบโคตรคุ้ม
อุ้ย1,200
1,200 อ่ะ
มีห้องน้ำ
เฮ้ยห้องน้ำอย่างเฟี้ยว
เออ นี่ นี่จะเป็นมุมอาบน้ำ
ย้ำทุกคนก่อนนะครับ นี่คือบนเรือนะ
ใช่
นี่คือเราอยู่บนเรือนะ
อันนี้คือบนเรือเนอะ บนเรือเดี๋ยวพาไปดูข้างบนอีก ข้างบนจะเป็นแบบดาดฟ้าวิวสวยมากนะไม่เห็นป่ะ
นี่เอาเปิดประตูไปเลยเนี่ยไปเลยนี่เห็นไหมเรือนี่อยู่อย่างนี้เลย
เรือเลือกไปแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวซูมให้ดูเห็นไหมเห็นไหมเขาก็โบกมือให้เรานะ <laughs> เออน่ารักมากเลย
เรือไอ้นกเต็มเลยตรงนู้นน่ะ
นี่
พระอาทิตย์ตกเนี่ย
สวยมาก
บรรยากาศดีมากเลยลุงไม่แพงเนาะตอนแรกนึกว่าจะแพง 1,200
1,200 แล้วมายืนบนเนี้ยตอนแรกดาวกลัวว่ามันจะโคลงเคง
เออ
ไม่โคลงเคงเลย นิ่งกิ๊บเลยอะ
เออบ่รู้สึกว่าโคลงเคงเลยค่ะ มันนิ่งมาก
เรือเขาจอดอยู่กับท่านะครับ ไม่ได้วิ่งนะเรือไม่ได้วิ่งนะเนี่ยเป็นโรงแรมอะไรนะ
เรือไม่วิ่งใช่
Luxury Yacht Hotel
อยู่บนเรือค่ะทุกคนตอนนี้ค่ะ
ใครจะไปคิดว่ามีแบบเนี้ย1,200
เออ
ตกคนละเท่าไหร่นะ600
600
โคตรคุ้มเออฟรีอาหารเช้าด้วย
ฟรีอาหารเช้าด้วยใช่ไหม เออฟรีอาหารเช้าด้วย
เฮ้ยสุดยอด นี่
เรือเขาวิ่งมาแล้ว
อันนี้คือแม่น้ำย่างกุ้งนะครับเนี่ยจะมีนกพวกนกอะไรนกนางนวลนกนางแอ่นอะไรพวกเนี้ยบินเต็มเลย
เออ
เฮ้ยสุดยอดมาก
ชอบมากเลยอ่ะ
เออ
มาเที่ยวนะก็อย่าลืมลิปนะคะ
ทำไมอ่ะ
ต้องปากสวยค่ะ เพราะใช้ฟินเวอร์ลิปแมทค่ะเออ
<laughs> เออชมกันดีเนาะคู่นี้เนาะ <laughs> เฮ้ยอันนี้ลำโพงอะไรเราอยากดูอะดาว สงสัยอันนี้ เฮ้ยลำโพงใช้ได้จริงปะเนี่ย ลองเปิดดิลองเปิดดิ
อุ๊ย ถ้าไปเล่นของเขาได้
ลองเปิดลองเปิด
อย่าไปเล่น
จะไปเหรียญจัมป์กอนมูเลย <laughs> ลองเปิดหน่อยอ๋อนี่ไงมัน มีปลั๊กเสียบ
test test เขาลองยังสิบ่บ่แมนนะมัน
ไม่ใช่ <laughs> มันเป็นลำโพงไปร้องเพลงเฉยเลย
มันก็ว่าจะไมโครโฟน
เออ
บ่แมนบอก
นี่ให้ดูห้องทุกคนเห็นไหม
นี่ Vintage Luxury Yacht Hotel
นี่ เอ อ
นี่
ราคาดีมากเลยนะเนี่ย ดูวิวซะก่อน
ที่อยากนอนลงบอก อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย เด้งดีเนาะ
<laughs>
เปล่าเผื่อทุกคนมาพักแล้วถามว่าที่นอนนุ่มไหมอุ้ยเขาแบบที่นอนอย่างดีหมอนก็อย่างดีเลยลุงเนี่ย
อ๋อ เออ
หมอนนุ่มอ่ะ
เออ luxury ในราคา1,200
เออ
ใครจะไปคิดว่าแบบเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมตรงนี้เป็นอะไรนะทีวี
ตู้ เออ ตู้ทีวี
เนี่ยเห็นไหม อันนี้เป็นหนังหมดเลยนะทุกคน เนี่ย
เออ
หนังหมดเลยนะ เนี่ย สุดยอดมาก อันนี้ก็เป็นหนังนะครับขนาดตู้เสื้อผ้าเป็นหนังอะ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยสวยอ่ะ
ของจริงของจริง วิวจากห้องเราเป็นอย่างนี้เลยเนี่ย มองเห็นเรือวิ่งไปวิ่งมา
ถ้าบอกออกไปเขาก็ยืนอยู่หมองนี้มันก็สวยเด้
เออ นี่คนก็สวยเนาะเอ้ย
นี่ อย่านะคะ
<laughs>
อย่านะคะ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆเดี๋ยวไม่ดี
<laughs> เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกหน่อย ชอบบรรยากาศแบบลมมันเย็นเนาะข้างนอกเนาะ ลมแบบพัดตลอดเลยอะ เนี่ยเปิดประตูออกมาแล้วก็จะเจอวิวแบบนี้เลย
วิวพระอาทิตย์ตกด้วย
นี่นะครับ อันนี้ชื่อ Vintage Luxury Yacht Hotel
ใช่ค่ะ
จำชื่อผิดจำชื่อถูกหมดวันนี้
อยู่ที่แม่น้ำย่างกุ้งประเทศ Myanmar ค่ะทุกคน
เนี่ยวิวแบบนี้นะครับ ย้ำอีกทีราคา 1,200 ที่ทุกคนเห็นนี่คือบนเรือนะครับเนี่ยนี่เราอยู่บนเรือ
ใช่ และ ตรงนี้ก็คือแม่น้ำย่างกุ้งค่ะ
นี่นะครับ ตกคนละ600เองนะ
บรรยากาศดีมาก
เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะ บอกตรงนะ ผมเพิ่งเจอที่พักนี่เหมือนกัน แล้วก็รีบจองมาเลย
เผื่อแบบใครมาย่างกุ้งอยากลองมาพักบนเรือก็ลองมาพักได้นะคะ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยครับ รีวิวจริง by TripThailand รีวิวท่องเที่ยวที่สวย
ทุกวัน
มีความสุขก็ต้อง
ฟินเวอร์
ปากสวยนะ
ก็ใช้ฟินเวอร์ lip matte ค่ะ
นี่ <laughs>